ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สองของเดือนมกราคมไม่ใช่วันที่นะเป็นสอน เมื่อคืนนี้พูดถึงอรหันต์แล้วใช่ไหม ต่อไปมีอะไร แก่ ต่อไปก็ลงอเวจี ไปถึงที่สุดนี่นะ ก็เป็นว่าวันนี้ ก็ขอพูดเพื่อความเข้าใจในตอนต้น คือว่าตอนต้นหรือตอนสุดท้ายก็มีความมันก็เหมือนกัน คืออารมณ์ของจิต แต่ก่อนนี้จะพูดถึงอารมณ์ของจิต ก็ขอเริ่มต้นเลยทีเดียวก่อน ว่าการเจริญพระกรรมฐาน ตามที่พระโบราณอาจารย์นั้นสอนกัน อาตมาก็รับสอนมาตามนั้น ก่อนที่จะภาวนา อันดับแรก ท่านให้รู้ลมหายใจเขาออกก่อน พอจับลมหายใจเขาออกได้ทรงตัว ถ้าให้พิจารณาก่อน การพิจารณานี้ท่านถือเป็นเรื่องสำคัญ อันดับแรกจริงๆท่านจะให้แนะนำพิจารณาได้ขั้นต้นของวิปัสสนาญาณแบบอ่อน วิปัสสนาญาณแบบอ่อนก็คือว่าเห็นว่าร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหม แค่นี้ นักตาไม่นักยาย ให้พิจารณาว่าร่างกายเราเป็นเป็นของไม่เที่ยง เมื่อนึกถึงคำว่าไม่เที่ยงเราสังเกตดูว่าอะไรมันไม่เที่ยง ผมก็ไม่เที่ยง ขนก็ไม่เที่ยง หนังก็ไม่เที่ยงเล็บก็ไม่เที่ยงเนื้อก็ไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงหมด เมื่อเราเป็นเด็ก ยังไม่ถึงสภาพอย่างนั้นแค่ดูคนแก่ คนแก่ตัวลงไปผมผมก็เปลี่ยนสี อันดับแรก เริ่มเหลืองเหลืองแล้วก็แดงแล้วก็ขาวนะ ต่อไปก็ผมหงอกให้ผมไม่เที่ยง ที่ประการหนึ่งผมยังไม่หงอกก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ถ้าผมเที่ยงจริงๆมันจะมีความพอดีเท่าที่เราต้องการ ถ้าเราปล่อยไปนานๆมันก็ยาวเกินไปมันก็ไม่เที่ยง ในที่สุดเราก็ตัดแค่พอดี เห็นว่าพอดีแล้วเราชอบใจไม่ช้าก็ยาวใหม่อันนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ทุกขัง ในเมื่อสภาพของชาวโลกเป็นทุกข์ เป็นของไม่เที่ยง แต่เราเราคิดว่ามันเที่ยง ถ้าความไม่เที่ยงเกิดขึ้นความเร่าร้อนใจเกิดขึ้นความทุกข์ใจเกิดขึ้น อย่างเราคิดว่าถ้าเราเป็นเราต้องการเป็นหนุ่มเป็นสาว ความต้องการของเราสำเร็จผล เป็นหนุ่มเป็นสาวแน่ ถ้าความเป็นหนุ่มเป็นสาวปรากฏขึ้นเราก็ไม่อยากเป็นคนแก่ ฝืนเท่าไหร่มันก็แก่ แม้ว่าความแก่เกิดขึ้นเราก็เป็นทุกข์ ในที่สุดก็ถึงอนัตตา คือสลายตัวเอง ท่านบอกว่าค่อยๆคิดอย่างนี้ ไปจนกว่าจะหมดเวลา โดยไม่ภาวนาเลยยิ่งดีใหญ่ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น สุขวิปัสสโกนะ แต่ความจริงพื้นฐานการบรรลุมรรคผลก็อยู่ที่สุขวิปัสสโกนั่นแหละ พื้นฐานใหญ่ ไปด้านเตวิโชนั่นอยากรู้อยากเห็น ชนะวิญโยอยากรู้อยากเห็นด้วยอยากไปถึงด้วย ปฏิสัมภิทัตปโตเป็นคนฉลาด รู้รอบ กรวมความอันดับแรกทุกคนรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ อย่างนี้เป็นแบบของมหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าแบบของกรรมฐานสี่สิบ ต้องรู้ลมสามฐาน หายใจเข้าลมกระทบจมูก แล้วกระทบหน้าอก แล้วกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือริมฝีปาก นี่ข้อสังเกต ถ้าเรารู้ลมหายใจแค่หายใจเข้าหายใจออกแค่จมูก อย่างนี้ต้องเรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้ารู้ลึกเข้าไปถึงหน้าอก ลมกระทบหน้าอกก็รู้ก็รู้เข้าก็รู้ อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมทั้งสามฐาน รู้จากจมูกด้วยหน้าอกด้วย เข้าศูนย์เหนือสะดือด้วยทั้งเข้าทั้งออกอย่างนี้เป็นปฐมฌาน เอาลงนี่ ต่อไปถ้าฌานสูงจริงๆจิตมีการทรงตัวจริงๆจะรู้ลมตลอดเวลา ก็ลมหายใจเข้ากระทบเรื่อยไปทุกจุด เหมือนกับเส้นเหมือนกับเส้นด้าย ยาวลงไป เวลาใจออกก็คือเรื่องก็ไหลขึ้นมารู้หมด อย่างนี้เราจิตทรงตัวอย่างยิ่ง แค่ทรงตัวดีมาก รวมความว่าในตอนต้นก็ยังไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ เอาแค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก การรู้ลมเข้าลมออกนี่ท่านเรียกอานาปานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมาก กรรมฐานที่สามถึงเก้ากองต้องขึ้นกับกองนี้ ถ้าเราทิ้งลมอะไร กรรมฐานกองอื่นก็สลายตัวมานั้น ต้องถือลมเป็นสำคัญ ทีนี้การฝึกรู้ลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนกับเราฝึกม้าพยศ ความจริงจิตของเรามันมีสภาพกระสับกระส่าย ฟุ้งซ่านชอบคิดชอบอ่านจะเป็นของธรรมดา แต่นี้อยู่ๆเราจะบังคับให้มันทรงตัวตลอดเวลาที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเรารู้ลมเข้ารู้ลมออกจิตสงบสักเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวก็ไปคิดอย่างอื่นต่อไปอีก เผลอ หรือทั้งๆที่ภาวนาด้วยก็จะมีการเผลอ เมื่อเผลอรู้สึกตัวขึ้นมาก็จะเริ่มต้นใหม่ นี่เป็นการฝึกธรรมดา อีกแบบหนึ่งพระเจ้าตรัสว่าให้ทำตนเหมือนคนฝึกม้าตัวพยศ ความจริงม้าพยศมันจะไม่อยู่ในการบังคับบัญชาของเรา เราต้องการให้ไปซ้ายมันจะไปขวาต้องการไปขวา เราต้องการขวามันจะไปซ้ายนี่เป็นต้น บางทีเราจะให้วิ่งมันก็เต้นเสีย ถ้าจะให้เต้นมันก็วิ่งทำไงต้องแก่ ทำไง ถ้าเราจะบังคับไปอยู่ใต้นับบังคับนับบัญชาเราจริงๆท่านบอกว่าถ้ามันจะวิ่งก็ปล่อยให้มันวิ่งไป ถ้าเรากอดคอไว้ มือหนึ่งถือแส้ ถ้ามันเบาก็ตีมัน ให้วิ่งต่อไป ถ้ามันเหนื่อยก็ตีมันให้วิ่งต่อไป ในที่สุด มันไม่สามารถจะวิ่งไปได้หมดแรง ยังไม่ถึงกับล้มนะ เราก็บังคับมันใจไปซ้ายไปขวามันก็ไปตามความความต้องการของเรา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมันสิ้นฤทธิ์ ด้านจิตใจก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอยู่ ตั้งใจจะทรงสมาธิทั้งห้านาทีถึงสิบนาทีมันไม่อยู่ เดี๋ยวมันคิดอย่างอื่นมาแทรก เราก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ไปเดี๋ยวก็ไปใหม่ จะเริ่มต้นใหม่มันเดี๋ยวก็ไปใหม่ ทีนี้ปล่อยมันไปเลย ถ้าสามครั้งไม่อยู่ปล่อยมันไปเลย แล้วก็ติดตามไว้อย่าทิ้ง นั่นคือว่ามันจะคิดอะไรก็เชิญคิดปล่อยให้คิดตามเรื่องตามราวจะออกนอกทุ่งนอกท่าก็ช่างมัน ปล่อยคิดไปตามกำลังไม่ช้ามันก็สงบ ไม่เกินสิบห้านาที มันก็สงบพอมันสงบปั๊บเราก็จับลมหายใจเขาออกใหม่ แล้วภาวนาร่วมด้วยตอนนี้ทรงตัว จะมีสมาธิทรงอยู่ได้นาน นี่เป็นวิธีฝึกนะ ไม่ใช่ง่ายนะ ให้พูดยังไม่ยากนะ แต่วันนี้ก็พูดยากเสียงไม่ค่อยมี หมดแรง ก็เป็นว่าวิธีฝึกตามนี้ ท่านบอกให้รู้จักการยืดหยุ่น ต่อไปก็คำภาวนา คำภาวนานี่ใช้คำภาวนาง่ายๆ ฝึกใหม่ๆจะใช้ยาก ถ้าใช้คำภาวนายาวๆจิตจะมีกังวลมากว่าผิดบ้างว่าถูกบ้างเป็นกังวล ในเมื่ออารมณ์จิตเป็นกังวลก็ไม่มีสมาธิ ต้องไม่ให้มีกังวล อย่างโดยมากพระโบราณอาจารย์สอนว่าให้ภาวนาพุทโธสองคำง่ายดี ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ เราทำถ้าทำอย่างนี้จิตจะไม่มีกังวลง่ายๆถ้าจิตมันพลาดจากสมาธิเราก็เริ่มต้นใหม่ เรื่องคำภาวนาว่าพุทโธ มีผลประโยชน์ขนาดไหน วันนี้ก็ต้องเล่านิทานแล้วเนาะ เฮ้ยดีไหม เล่าจนจบเลยก็ยังดีนะ ก็เรื่องเก่าๆถ้าเอาเรื่องใหม่ๆมาว่ามันยาวไป แล้วก็ฟังได้ผลยาก อย่าลืมว่าพวกเราเหล่าพุทธบริษัททุกคน มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริง รู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนานี่เราทำกันจริงใช่ไหม ความจริงรู้จักอย่างนี้นะ เป็นพระโสดาบันไม่ยาก ใครอยากเป็นพระโสดาบันนั่งยกมือขึ้น ที่สองทั้งคนนอกนั้นไปยก เออไปหมดพยายงเอาไปได้เลยจดชื่อไป พระโสดาบันเป็นไม่ยาก ก็แค่ศีลห้าเท่านั้นเองใช่ไหม ศีลห้าเราก็สมาทานแล้ว เราก็รู้แล้วมีอะไรบ้าง เหลืออย่างเดียวก็ว่าความไม่เอาจริง อีตอนเอานะเอาจริง ปล่อยก็ปล่อยจริง นะ ปานาติปาตาเวรมณีนะ แต่ว่าจะกินปลาหนองปลาบ่อ ใช่ไหม ต้องเอาพุทโธก่อน คำว่าพุทโธเป็นนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างพวกเรานับถือท่านจริง นับถือพระพุทธเจ้าจริงนับถือพระธรรมจริงนับถือพระอริยอริยสงฆ์จริง บางครั้งก็ศีลสมบูรณ์บริบูรณ์บางครั้งก็หล่นหายไปบ้างเป็นธรรมดา ก็ยังถือว่ามีความดีอยู่มาก แต่นี้คนเขานึกถึงพระเจ้าคำว่าพุทโธ โดยที่ไม่มีความเคารพมาก่อน แม้แต่พระเจ้าเดินผ่านหน้าบ้านก็ไม่เคยยกมือไหว้ บาตรก็ไม่เคยใส่เทศก็ไม่เคยฟัง แต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงพระเจ้านิดเดียว อยากจะฟังกันบ่อยๆนะ ซึ่งเผื่อคนข้างหลังยกเป็นตัวอย่างให้ถือเขาเป็นตัวอย่าง เขาป่วยหนัก แล้วก็ ตาย ก่อนจะตายเราคิดว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์สินก็ดีไม่สามารถจะช่วยเราได้ เขารู้ว่าพระสมณะโคดมใจดีมากมีเมตตาจิตสูง ก็นึกให้พระเจ้ามาช่วย เพียงเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ช้าเขาก็ตาย เพียงแค่นึกอย่างเดียวแต่ไม่นึกจะไหวนะนึกมาช่วยรักษา เอาใช้ด้วยนะ อย่าลืมอย่างพวกเรายังนึกบูชาใช่ไหมให้เขาไม่ได้บูชา เขานึกให้มาช่วยเขาให้หายจากโรค แต่ถึงกระนั้นก็ดีก็อาศัยบารมีพระพุทธเจ้า เขาตายจากความเป็นคน ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร เห็นไหม เนี่ยพวกนี้ไปเป็นนางฟ้าไปแถวนะ เทวบุตรยังมีอีกคน นะ นั่นเป็นแต่เพียงคำนึก แต่นี้ต่อมาพ่อของเขาไปร้องไห้เขาขอเล่ารัก ในที่สุดพ่อก็พบลูก ลูกแสดงตัวเป็นเทวดา พ่อก็ถามว่าเจ้าเป็นเทวดาเพราะอะไร ลูกก็ตอบว่าอาศัยที่ก่อนจะตาย ก็มีความรู้สึกว่าพ่อก็ไม่ช่วยแม่ก็ไม่ช่วยทรัพย์สมบัติก็ไม่ช่วย ช่วยไม่ได้เรานึกถึงพระสมณะโคดม เมื่อนึกถึงข้าวนิดเดียวก็ตาย อาศัยที่นึกถึงพระสมณะโคดมเพียงเท่านี้ ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์และท่านดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าบริวาร เขาจึงแนะนำพ่อของเขาจริงๆความจริงพ่อเขาเป็นพราหมณ์เขาเป็นครูสอนเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอพ่อกับแม่และทุกคนในบ้านและในคณะ จงมีความเคารพในพระสมณโคดม จงยกมือไหว้จงใส่บาตรจงฟังเทศน์ เขาก็ไม่ได้บังคับเขาแนะนำเมื่อแสดงเลิกแนะนำจบเขาก็ออกไปบรากาศกลับที่เดิมของเขา พอตาพราหมณ์กลับมาบ้าน ก็สั่งแม่บ้านบอกวันนี้ทำกับข้าวมากๆหุงข้าวมากๆแกงมากๆขนมมากๆจะเลี้ยงพระสมณโคดมกับบริวาร เมื่อสั่งเสร็จ ก็ไปหาพระพุทธเจ้า เวลานั้นคนก็กลายเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ไม่นับถือพระพุทธเจ้าคนที่เขาเป็นอาจารย์ของพราหมณ์ ก็ติดตามไปคิดว่าวันนี้เราต้องการจะดูพราหมณ์คนนี้ไปย่ำยีพระสมณโคดม คนที่มีความเคารพในพระเจ้าก็ตามไปอีก ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะดูพระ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 พุทธเจ้าทรมานพราหมณ์คนนี้ คนแตกเป็นสองฝูงใช่ไหม ต่างคนต่างก็ไปยืนดูกัน ในเมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็กล่าวเขายืนอยู่แล้วก็พูดว่าพระสมณโคดม ความจริงคนสมัยนั้น ถ้าเรียกชื่อตรงๆก็ถือว่าไม่ยอมรับนับถือ ยังถือตัวอยู่พระเจ้าก็ไม่ถือ ถ้าพระพระสมณโคดม คนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่าน ไม่เคยฟังเทศน์ไม่เคยใส่บาตร เพียงนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ตายได้ไปเกิดบนสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าพราหมณ์เธอพบแล้วตอนเช้าใช่ไหมใช่ไหม ท่านรู้นะ เมื่อเช้าเธอพบแล้วใช่ไหมต่อตอนนั้นต่อตอนนั้นไปท่านก็เรียกมัตตกุณรีเทพบุตรมาหาให้มาพร้อมทั้งวิมาน มัตตกุณรีทั้งพร้อมทั้งวิมานก็ลอยมาในอากาศ พอใกล้ที่พระเจ้าประทับก็ลงต่ำเมื่อลงต่ำขาวิมานถึงพื้นเขาก้าวลงจากวิมานมากราบพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ทรงเทศโปรดมัตตกุณรีเทพบุตรไม่ได้โปรดใครนะตั้งใจจะว่ามัตตกุณรี เมื่อเทศจบมัตตกุณรีเทพบุตรก็เป็นพระโสดาบัน คนทั้งหลายที่ทั้งพราหมณ์นั้นด้วยก็พลอยเป็นพระโสดาบันไปด้วย นี่เป็นว่าการภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมว่ามัตตกุณรีเทพบุตรเขาไม่เคยเคารพพระพุทธเจ้า แต่การนึกถึงพระพุทธเจ้า ก็ไม่นึกด้วยแต่ความเคารพ นึกอยากจะมาใช้ให้หายหายโรค แต่ถึงกระนั้นก็ดีด้วยบารมีพระพุทธเจ้าที่เรานึกถึงท่านก็สามารถเป็นเทวดาได้ และอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ที่นั่งอยู่ที่นี่นะ ถ้าอาตมาไม่เผลอ คงคิดว่าทุกคนเคารพพระพุทธเจ้า ใช่ไหม หรือใครไม่เคารพก็ตามใจเถอะไม่ได้ว่าอะไรนะ มีไหมมีมานั่งไหม พระพิชาติดูพระชาติหลับตาดูมีไม่มี ทุกคนเคารพพระพุทธเจ้าจึงมา เคารพพระธรรมจึงมา เคารพพระอริยสงฆ์จึงมา ทีนี้ทุกคนต่างคนต่างให้ทาน การที่ให้ทานได้จะอาศัยคำแนะนำของพระพุทธเจ้าท่านเราทำแล้ว ศีลเราเคยรักษาแล้วภาวนาเราเคยทำแล้วดีเขามาก ดีวัตกุณลีเทพบุตรมาก ถ้าวันดาท่านพุทธบริษัท จะไม่ลืมความดีของท่าน พยายามภาวนาพุทโธไว้เสมอ ให้มีการทรงตัว อย่าลืมนะว่าอารมณ์จิตมันมีสองอย่างอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิด อันดับแรกจะอารมณ์ทรงตัวก่อน ก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง สำหรับท่านที่ได้เปรียบคือโทษที่ได้มโนมยิทธินั่นคืออภิญญา ได้เขาเห็นทั้งสวรรค์เห็นทั้งพรหมโลกเห็นทั้งนรกเห็นทั้งนิพพานเห็นแล้วไปถึงแล้ว ถ้าไม่ลืมไม่ทิ้งเสียก็ปฏิพานได้แน่ ถ้าท่านที่ยังไม่ได้อันดับแรกก็ตั้งต้นสวรรค์ไว้ก่อน อย่างน้อยที่สุดเราตายคราวนี้เราต้องไปสวรรค์ ถ้ากำลังของเราดีเราจะไปพรหมโลก ถ้าเรากำลังดีมากยิ่งขึ้นเราจะไปนิพพาน นี่ท่านนี่เจ้ากำลังยังอ่อนนะ คนที่มีความเข้มข้นแล้วคิดอย่างเดียวคือนิพพานอย่างเดียว ไม่ต้องการจะไปไหนอีก มองโลกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เทวดากับพรหมก็มีแต่ความสุขแต่ว่าสุขไม่นาน หมดบุญสลามบารมีก็กลับไปเกิดใหม่ แล้ววิธีที่จะจิตทรงตัวจะยังไง เมื่อคืนไม่ได้พูดแล้วว่าก่อนจะนอน ก่อนจะหลับ เมื่อศีรษะถึงหมอน ให้ภาวนาว่าพุทโธ ตั้งใจนึกถึงพระเจ้าด้วยความเคารพ จะภาวนานนานหรือไม่นานจะบังคับบางคนว่าภาวนาเดี๋ยวเดียวก็หลับ บางทีสองสามครั้งก็หลับเสียดายได้เกินน้อยเกินไปอันนี้ไม่ถูก ถ้าภาวนาน้อยแล้วก็หลับยิ่งดีใหญ่ พุทไม่ทันโทหลับยิ่งดีมากที่สุด เพราะอะไรไหม ว่าคนที่จะหลับได้จิตต้องสงบถึงปฐมฌานอย่างน้อย ถ้าจิตไม่ถึงฌานจะหลับไม่ได้ แม้แต่คนที่ไม่เคยเจริญกรรมฐานก็เหมือนกัน จะนึกว่าฌานเป็นของหนักมาจากไหนความจริงมันมีอยู่แล้วทุกคน อารมณ์เราสงบเราจึงหลับ ถ้าสงบน้อยมันก็ไม่หลับ สงบถึงฌานอย่างน้อยปฐมฌานเป็นต้น แต่นี้ถ้าเราภาวนาไป เมื่อภาวนาไปถ้าจิตถึงฌานปั๊บจะตัดหลับทันที ในขณะหลับอยู่กี่ชั่วโมง เขาจะถือว่าจิตทรงฌานตลอดเวลา ถ้าตายเวลานั้นจะไปตามกำลังของฌาน เมื่อตื่นใหม่ๆก็สังเกตตัวเอง ว่าตื่นมาแล้วมันภาวนาหรือเปล่า ถ้าต้องคับบังคับให้ภาวนา ก็แสดงว่าก่อนจะหลับ จิตจะเข้าถึงปฐมฌานหยาบ ถ้าตื่นมาเต็มที่แล้วภาวนาเอง โดยไม่ต้องบังคับ ก็แสดงว่าก่อนจะหลับจิตจะเข้าถึงฌานอย่างกลาง ตอนนี้พอครึ่งหลับครึ่งตื่นมันตื่นยังไม่สนิทมาสตาร์ทขึ้นมาเองภาวนามาเองเลยอย่างนี้เข้าถึงฌานละเอียด แต่ได้ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนทั้งถ้าถึงเวลานั้นถ้าเราไม่ได้ภาวนาเรารำคาญใจต้องภาวนา ก่อนจะหลับต้องภาวนา ใจบังคับเอง ตื่นใหม่ๆต้องภาวนานานหรือไม่นานไม่มีความสำคัญ เรื่องเวลาอย่าตั้ง ให้ภาวนาด้วยความเต็มใจกันแล้วกัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน ถ้าจิตมีกำลังทรงฌานแบบนี้ ก่อนที่เราจะตายถึงแม้ทุกเวทนาจะมากเพียงใดก็ตาม อย่างน้อยที่สุดมันจะทรงอยู่ขั้นขั้นอุปจารอุปจารสมาธิเป็นอย่างน้อย คือไม่เต็มกำลังของฌาน ก็เฉียดฌาน ถ้าจิตจิตทรงอยู่ในอารมณ์เฉียดฌานอย่างนี้ท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ไปที่เกิด จะเกิดสวรรค์ชั้นไหนก็ได้ตามชอบใจ ถ้าบังเอิญจิตขณะนั้นเป็นฌาน ก็ไปพรหมโลก ดูตัวอย่างแทนใครว่าเอาใครดีวะให้ขวัญนี่ไหม หืม ถ้ามีกับอุบาสกนะ จะให้ขวัญเกรงใจมัน อย่างท่านธรรมิกาอุบาสกมีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงเคารพพระธรรมจริงเคารพพระอริยสงฆ์จริง ถ้าเวลาป่วยหนัก ไม่มีโอกาสจะพบพระ ก็ให้ลูกไปนิมนต์พระมาไปขอพระพุทธเจ้าไปขอพระจากพระเจ้า ขอให้มาสวด พระปริตร จะสวดมนต์เย็นเนี่ย มาเย็นมนต์เช้าก็สวดเหมือนกัน ลูกก็ไปไปขอพระเจ้าเจ้าก็ให้พระมา เออบังเอิญให้พระอย่างดีจริงๆมาเลย คัดมาเลย เพราะอะไรไหม ทั้งหมดไม่ได้ที่อุยานเลย คัดตัวมาเลยเก้าองค์นะ อย่างไอ้ฝันต้น พอมาถึงก่อนที่พระจะมาถึงเทวดาทั้งหกชั้นก็มา นำรถทิพย์มาพร้อมด้วยขบวน ต้องมีขบวนเทพบุตรนางฟ้ามากมายแต่ละขบวนนะ แต่ละคันรถแต่ละขบวนก็ชวนว่าฉันอยู่ชั้นจาตุมหาราชฉันอยู่ชั้นดาวดึงส์ฉันอยู่ชั้นยามานอยู่ชั้นดุสิตเป็นต้น หกชั้น ขอให้ไปอยู่กับฉันเวลานั้นจิตจะเป็นอุปจารสมาธิ ถ้าจิตเป็นฌานจะมองไม่เห็น จิตจะเห็นได้ต่อเมื่ออยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ เสียงระเบงเซ็งแซ่ไปหมด พระมาท่านก็เห็น พระเริ่มสวดท่านก็ได้ยิน แต่เสียงเทวดากลบเสียงพระ ท่านก็รำคาญเสียงเทวดา ก็ยกมือโบกไปโบกมาบอกหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน สองสามครั้ง หลวงพี่เลยจะแปลกใจว่าเอ๊ะ ให้เรามาสวดมนต์ ดันให้เราหยุดแสดงว่าคนฟังไม่ตั้งใจจะฟัง นั่งอยู่สักเดี๋ยวหนึ่งท่านก็ลากลับไม่มีโอกาสใช่ไหม เมื่อเทวดาเมื่อพระกลับไปแล้วเทวดาก็เงียบ แง่ไหม ถ้าพระจะหันมาหันหน้ามาอยากจะฟังพระสวดพระไม่มี ที่ถามลูกพระไปไหน ลูกหญิงลูกชายบอกพ่อห้ามพระ เมื่อพระกำลังสวดอยู่พ่อยกมือห้ามท่านท่านก็ไปแล้ว พ่อบอกฉันไม่ได้ห้ามพระฉันห้ามเทวดา เทวดากับนางฟ้าส่งเสียงดังกลบเสียงพระ ฉันต้องการจะฟังพระสวดมนต์ ให้ลูกหาพ่อเพอ เห็นไหมให้เป็นอย่างนี้นะคนตาดีกับคนตาบอดไม่เหมือนกัน พ่อก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอางี้ก็แล้วกันเอาพวงมาลัยมาพวงหนึ่ง ถามว่าเทวดาทั้งหกชั้นในชั้นไหนดีที่สุด น่าอยู่ที่สุด ลูกก็บอกว่าชั้นดุสิตน่าอยู่ที่สุด ถ้าโยนพวงมาลัยไปคล้องงอนรถของชั้นดุสิตไอ้พวงมาลัยก็คล้องในอากาศไอ้ลูกเห็นพวงมาลัยอากาศ ไม่เห็นเทวดาอีก ก็ลงความว่าท่านก็เลยตาย อย่างนี้เขาไม่ได้ตายกาลังกตวา ถึงเวลาไปท่านไปชั้นดุสิต นี่เป็นว่าถ้าทุกคน สามารถใช้จิตทรงฌานมันเล็กละน้อย ก่อนจะหลับภาวนายันหลับ ตื่นขึ้นมาภาวนาสักหน่อยหนึ่ง จนกระทั่งทุกวันถ้าก่อนจะหลับถ้าไม่ได้ภาวนาจิตมีความรำคาญ ต้องการภาวนาก็ภาวนาไป แต่การภาวนาก็จงอย่าคิดว่าเราต้องใช้เวลาห้านาทีสิบนาทีอันนี้ไม่ถูก แล้วก็อย่าไปเกณฑ์ให้ไกลการหลับเกิดขึ้น มันจะหลับหรือไม่หลับเป็นเรื่องของร่างกายเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าภาวนาไปจะสองสามครั้งมันหลับก็ช่างไปดีถึงฌาน บาหรือว่าภาวนาพุทธไม่ทันจะโทหลับก็ยิ่งดีใหญ่ แต่นึกว่าจะภาวนาไม่ทันเวลาเลยหลับยิ่งดีใหญ่จิตเข้าฌานเร็วเข้าฌานเร็วนี่เป็นของดีและเวลาตื่นใหม่ๆอย่าลืมภาวนาพุทโธอีก พอเวลาสมควรไม่ต้องมากนักไม่ต้องไปตั้งเวลาครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงไม่มีความจำเป็น เอาแค่จิตสบายหรือวาระจะมาถึงจะต้องทำงาน แล้วก็เลิกภาวนาไปทำงานต่อไป โครงความว่าแค่พุทโธเท่านี้ก็ดีแล้วนะ ดีไหม ถ้าใครนับถือพุทโธจริงๆเอาอย่างจริงๆอย่างแก่นเลยนะ เป็นพระโสดาบัน เป็นได้ไงไหม เอาอย่างแก่นหมายความพระพุทโธที่หมายถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยพระธรรม พระพุทธเจ้าปฏิบัติตามธรรมจึงเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าพระสงฆ์จะมีขึ้นมาได้อาศัยพระธรรม เพราะการฟังธรรมยังมีพระสงฆ์ฉะนั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวถือว่านึกถึงพระพุทธเจ้าโดยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย ก็ไตรสรณคม ถ้าเรามีความเคารพจริงๆถ้าจิตมีสมาธิจริงๆความจำเป็นเรื่องทำบาปมันก็น้อยลง เพราะอะไรไหม ว่าถ้าเราทำบาปเมื่อไรจิตจะเสื่อม ถ้าพวกได้ทิพยานจะสังเกตง่าย วันไหนทำบาป วันนั้นทิพยานฟางไป ฝ้าไปมองไม่ค่อยชัด ถ้าทำบาปหนักบางทีจะมืดไปเจ็ดแปดวัน ถ้าวันไหนเราไม่ทำบาปจิตจะมีสภาพผ่องใสไม่สังเกตง่ายนะ ถ้าไม่ได้ไม่ได้ทิพยานจะรู้สึกว่าถ้าเราทำบาปจิตจะมีความวุ่นวายที่อารมณ์สุขจะมีน้อย ถ้าคนที่ได้ฌานจริงๆจึงทำบาปยาก ที่ทำง่ายก็มีนะ ไอ้ที่เขาทำง่ายก็มีกินเหล้าไปด้วย แล้วภาวนาไปด้วย ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าได้ทั้งสองอย่างเวลาจะตายถ้าเหล้ามาก่อนลงนรกไป ถ้าภาวนามาก่อนไปสวรรค์ อาธรรมดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านหมดเวลา วันนี้เปเปปะพอได้เวลาก็เลิกกัน ตอนนี้ไป